สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำน้ำยาอเนกประสงค์จากน้ำหมักมะนาวมาฝากค่ะ ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า หรือน้ำยาเช็ดพื้นก็ได้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ สำหรับส่วนผสมก็จะมี N70 เกลือ น้ำสะอาด น้ำโซดา น้ำหมักมะนาว และมะละกอนะคะ และมะละกอที่ใช้เป็นมะละกอดิบค่ะ ใช้มะละกอ 1 ลูกค่ะ 1 ลูกนี้น้ำหนักก็ประมาณ 1 กิโลนะคะสำหรับมะละกอดิบเขาจะมียางค่ะ ซึ่งในยางมะละกอจะมีเอนไซม์ที่จะช่วยล้างทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกเลยค่ะ หั่นมะละกอเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมมะละกอค่ะ ประมาณ 1-2 ลิตรนะคะ จากนั้นเราจะนำไปต้ม 15-20 นาทีค่ะ พอต้มจนครบเวลาแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ต่อไปมาเตรียมน้ำหมักมะนาวกันค่ะ สำหรับน้ำหมักมะนาวที่นำมาใช้วันนี้ จะมีอายุการหมักมากกว่า 6 เดือนเลยค่ะ ซึ่งถ้ามีอายุการหมักมาก ก็แสดงว่ามีจุลินทรีย์ที่ดีที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ เมื่อนำไปซักผ้าก็จะป้องกันเชื้อราอีกด้วยนะคะ ซึ่งเหมาะมากที่จะนำมาทำน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ ตักน้ำหมักมะนาวส่วนที่ใสที่อยู่ด้านบนมาใช้นะคะ วันนี้จะใช้อยู่ที่ 1 ลิตรค่ะ สำหรับส่วนที่เหลือก็ปิดไว้ก่อนนะคะ ซึ่งจะนำไปทำในครั้งต่อไปได้อีกค่ะ ตอนนี้มะละกอดิบที่ต้มไว้ก็เย็นแล้วค่ะ ต่อไปก็นำมากรองเราจะใช้แต่น้ำนะคะ และน้ำต้มมะละกอที่กรองได้ก็จะได้ประมาณลิตรกว่าๆนะคะ ต่อไปเราลงมือผสมกันเลยนะคะ ใช้ N70 500 กรัมหรือครึ่งกิโลนั่นเองค่ะสำหรับ N70 ก็คือสารชำระล้างทำความสะอาดที่ทำให้เกิดฟอง ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์หรือใน Shopee Lazada ก็มีขายค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใช้เกลือ 300 กรัม แต่เราจะใส่ครึ่งนึงก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย จากนั้นคนผสมให้เกลือและ N70 เข้ากันก่อนค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วจะมีลักษณะเป็นเหมือนแป้งเปียกค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำหมักมะนาวได้เลยนะคะ ทยอยใส่ลงไปทีละครึ่งก่อนค่ะ จากนั้นก็คนผสมไปเรื่อยๆ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่เพิ่มอีกค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำหมักมะนาวแล้ว ก็ตามด้วยน้ำต้มมะละกอดิบได้เลยนะคะ คนผสมไปเรื่อยๆค่ะ และทยอยใส่น้ำด้วยนะคะ และน้ำสะอาดที่จะต้องใส่ลงไปก็ประมาณ 3-4 ลิตรนะคะ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอยู่ที่ 5-6 ลิตรเลยค่ะ พอคนผสมให้เข้ากันได้ระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาชนะในการคนผสมค่ะ เปลี่ยนเป็นถังน้ำนะคะ ตอนนี้เราใส่เกลือไปแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ความเข้มข้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไป ความเข้มข้นก็จะลดลง ให้เราใส่เกลือเพิ่มลงไปอีกนะคะ ซึ่งเกลือจะเพิ่มความข้นหนืดค่ะ พอใส่น้ำต้มมะละกอดิบลงไปทั้งหมดแล้ว ก็เพิ่มน้ำสะอาดได้เลยค่ะ สำหรับน้ำก็หาขวดมาใส่เพื่อที่จะรู้ปริมาณนะคะ อย่างขวดที่ใช้จะเป็นขวด 1.5 ลิตรค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไป 3 ขวดค่ะ ก็คือ 4.5 ลิตรนั่นเองนะคะ พอเราตรวจเช็คความข้นหนืดแล้ว ต่อไปเราจะใส่โซดาค่ะ ซึ่งการที่เราใส่โซดาเพื่อที่จะลดความเป็นกรดค่ะ ซึ่งถ้ามีความเป็นกรดสูง เวลาเรานำไปใช้มือเราจะเหี่ยวค่ะ ถ้าไม่ใส่โซดาก็ใช้เป็นน้ำขี้เถ้าได้ค่ะ เพราะจะมีค่าเป็นด่าง และถ้าจะใช้น้ำขี้เถ้าก็นำขี้เถ้ามาแช่น้ำ1คืนค่ะ แล้วใช้น้ำใสๆของขี้เถ้ามาใช้นะคะ สำหรับสีและกลิ่นก็ไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้นะคะ หรือถ้าใครมีก็ใส่ได้ค่ะ พอตรวจเช็คความข้นหนืดแล้วปิดฝาได้เลยค่ะ ปิดฝาไว้ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ฟองยุบ ตอนนี้ฟองก็ยุบหมดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็กรอกใส่ขวดได้เลยนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับน้ำยาอเนกประสงค์ ลองไปทำดูค่ะ เราทำเองใช้เองประหยัดและปลอดภัยอีกด้วยนะคะ สำหรับปริมาณที่เราทำวันนี้ก็สามารถอยู่ได้หลายเดือนเลยค่ะ ซึ่งน้ำหมักอเนกประสงค์สูตรน้ำหมักมะนาวนี้ก็สามารถอยู่ได้มากกว่า 6 เดือนเลยนะคะ และวิธีทำน้ำหมักมะนาวก็ไม่ยากเลยค่ะ ในช่วงที่มะนาวถูกและมะกรูดถูก เราสามารถนำมาทำน้ำหมักได้ค่ะ และสัดส่วนในการทำน้ำหมักก็ผลไม้ 3 ส่วน น้ำตาล 1 ส่วน และน้ำสะอาด 10 ส่วน เพียงเท่านี้เองค่ะ ซึ่งการนำมาใช้ 1 เดือนก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วค่ะสำหรับทำน้ำยาล้างจานนะคะ ส่วนน้ำยาอเนกประสงค์ก็ควรจะ 3 เดือนถึง 6 เดือนค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ